ก่อนจะสนใจแขกรับเชิญสนใจเรื่องของห้องนี้กันดีกว่านะครับ
ห้องนี้
ค่ะ
ของ AP นะครับที่เราออกแบบพิเศษสำหรับห้องเป็นห้องออกกำลังกาย
พิเศษไงครับพี่
อ่า
นะครับตรงนี้เนี่ยดูเลยนะน้องนี่
ยังไงครับ
ช่องแสงที่เป็นช่องกระจกธรรมดา
อ่าฮะ
เวลาตกแต่งเนี่ยเราอาจจะมีการใส่ลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับทำให้ห้องเนี่ยที่ธรรมดาเนี่ยดูพิเศษมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ ยังไง
ลูกเล่นนั้นคือ
นี่ไงครับเราเอาผนังเนี่ยนะครับมากรุวีเนียร์ลายไม้เข้าไป
ครับ
ตรงนี้เนี่ยใช้ฟอร์มเดียวกับช่องแสงเลย
ครับ
นะครับส่วนขอบเนี่ยเราใช้ขอบสแตนเลสเนี่ยเก็บเพื่อความเนียบและดูหรูหราขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยจะทำให้ห้องเนี่ยดูพิเศษขึ้นแล้วครับ
ค่ะ อืม
และนี่แหละครับอีกมุมหนึ่งนะครับก็คือมุมด้านนี้เลยนะครับ
ยังไงครับพี่ เอาไว้เวลาส่องถ่ายรูปใช่ไหมครับมัน
ฟิตเนสก็ต้องไว้ดู body เวลาเราเล่นอย่าง
อ๋
ใช่
นี้ว่า
อ
ดูว่าน้ำหนักหรือกล้ามเนื้อเราเป็นไงบ้าง
เราแบบว่าดีหรือยัง
มันเกินคิดหรือเปล่า
กระจกที่แนะนำนะครับสำหรับห้องนี้เนี่ยคือว่าเป็นกระจกเงานะครับที่ลักษณะของมันก็คือเรียกว่าชาทอง
ค่ะ
ทำไม
คือเงาสะท้อนมันมาออกมาเนี่ยเป็นสีทอง
อ๋อมีความ
นะครับ
อ๋อ
นุ่มนวล
มันจะทำให้เกิดมิติที่ลึกขึ้นและเข้ากับไอวีเนียร์ลายไม้ที่เราทำไว้ได้เป็นอย่างดีนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับสังเกตตรงมุมมะคิว
อ๋อ ครับ
พี่ก็จะใช้กระจกเงาเนี่ยอยู่2ด้านด้วยอันนี้
เพราะอะไรคะพี่ตุ้ม
เพื่ออะไรครับพี่
มันจะทำให้เกิดลักษณะมุมมองที่เราเรียกว่าเป็น infinity นะ EQ มาดูตรงนี้สิมา
ฮะ
เห็นนะนับ EQ ไปได้เป็น10 คนเลยไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ
โอ้โห EQ แล้ว EQ อีก
EQ และ EQ นั่นแหละ
แหม
ห้องเล็กๆนะครับที่มีพื้นที่จำกัดเนี่ยเทคนิคนี้นำไปใช้ได้นะครับ
ครับ
พี่ตุ้มพูดถึงกระจกนะคะ
สบายแล้ว
วันนี้ตุ้มก็มีเทคนิคดีๆนะคะ ในการตกแต่งผนังของเราให้สวยงามด้วยกระจกมาฝาก
ยังไง
ครับ
จาก L Decoration นะคะฉบับ